ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีแบบว่านักดนตรีเก่งๆนะคะ เราก็จะไม่ได้แบบว่าเต็มที่ขนาดนี้
เลิศมากจริง
ขอบคุณนักดนตรีด้วยนะคะ
น้องชอบ
เยี่ยมมากโหพี่จับมือ
เยี่ยมมาก
จับมือ จับมือ
เฮ้ยน้องชอบมือกลองมาก
ครับผมจับไม่ถึง
ไปค่ะไปค่ะต่อเลยค่ะ
ครับ
เอาล่ะและที่ขาดไม่ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมบุญกันในวันนี้ด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับอีกฝ่ายหนึ่งที่สำคัญมากๆครับพี่ชายผมเองนะครับ Muse Light and Sound นะครับแสงแล้วก็เสียงระบบทั้งหมดในวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
พี่แบงค์ครับขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณครับ ที่สำคัญคือ เฮ้ย มองหน้ากัน ขอบคุณดาวทั้ง8ดวงที่ยืนบนเวทีนี้ด้วย ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนจริงๆ
ครับ ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่ เราทั้ง8คนจะได้มายืนอยู่บนเวทีเดียวกัน คงมีเดอะสตาร์ไม่กี่รุ่นที่ได้มารวมกันแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พิเศษมากๆนะครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณค่ายของเรานะครับขอบคุณ Exact ขอบคุณ Scenario แล้วก็ GMM Grammy นะครับตบมือให้หน่อยครับ
ถ้าไม่มีพวกเขาเราก็ไม่มีทุกวันนี้เหมือนกันที่ก้าวเข้ามาเป็นเดอะสตาร์ได้นะคะ
ใช่ครับ จริงๆผมอยากจะขอขอบคุณคนที่ทำให้พวกเรามาถึงจุดนี้ได้เป็นส่วนสำคัญมากๆครับก็จริงๆมีทีมงานอีกหลายคนอย่างพี่ฟินพี่ไอชาพี่มอสนะครับแล้วก็คุณครูที่อยู่ในบ้านคอยสอนพวกเรา
ครับ ใช่ ใช่ ถูกต้อง
ใช่
นะครับไม่ว่าครูแหม่มครูตุ๊กตาหรือว่าครูเต้ยใช่ครับ
เป็นครอบครัวที่ดีจริงๆและอบอุ่นมากๆเลย
ครับ
ครับผมขอบคุณพี่บอยถกลเกียรติมากๆด้วยครับผม
ครับ และตอนนี้นะครับเรามีหนึ่งเพลง เป็นเพลงที่ทำให้พวกเราทั้ง8คนเนี่ย หัวใจทั้ง8ดวงได้มารวมกันเป็นหนึ่งดวง เพลงนี้เป็นเพลงที่ ต้องบอกว่ามีความหมายกับพวกเรามากๆนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่เราร้องทีไรก็รู้สึกถึงพลัง วันนี้ เราทั้ง8คน จะมาร้องเพลงนี้พร้อมกับทุกๆคนในวันนี้ครับ เพื่อดาวดวงนั้นครับ
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ ที่เป็นประกายดวงดาว สุดท้ายแล้ว เราเชื่อว่าทุกคนร้องได้นะเพลงนี้ ถูกต้องแล้ว ที่จะร้องกันร้องด้วยกันครับ
และฉันจะไม่ยอมแพ้ จะเป็นปัญญาใครก็จะจะถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้ต้องสุดใจ จะเป็นดาวดวงบนฟ้าฟ้า ดาวดวงนั้นและฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นจะฟ้าจะไกลกว่า และจะทำให้โลกนี้รับรู้ว่าฉันจะเป็นดาวและฉันจะไม่ยอมแพ้
ชีวิตก็ไม่เหมือนเดิมแต่เหมือนกันตรงที่ความมุ่งมั่นไม่มีวันจะเลิกลา ต้องไปแค่ไหน จะยิ้มจะปีกตา ก็ทุ่มเทไปแล้วทุกน้ำตา อยู่กับคนสุดท้าย
จะไม่ท้าเพียงใครจะไปรอ จะไปยังไงในเมื่อใจมันสั่นก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้ต้องสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นและฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกนี้รับรู้ว่าฉันจะเป็นดาว ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ วันนี้ ขอดังๆอีกครั้ง รักทุกคนเลย เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่
ไกลเมื่อดาวดวงนั้นต้องสู้สุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าเมื่อดาวดวงนั้นฉันต้องฝ่าฟันเมื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เกินกว่าเมื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
โอ้โห ขอเสียงปรบมือดังกับเดอะสตาร์
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีครับโอเคเดี๋ยวรับของก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รับของก่อน สนุกไหมทุกคน สนุกไหม เอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่า เอาอีก เอาอีก โอเค เอาละฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราให้ของก่อนเลยนะครับ แต่ว่านอกจากที่น้องๆเดอะสตาร์ทั้ง 8 คนนะครับได้มารวม